สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับกับอาจารย์โอ๊ตโตโยต้าครับหรือว่าพี่โอ๊ตน้องโอ๊ตนะครับแล้วแต่จะเรียกนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดเกี่ยวกับมาตรฐาน Euro 5 นะครับว่ามาตรฐาน Euro 5 เนี่ยคืออะไรส่งผลกระทบต่อผู้ใช้รถอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะเป็นผู้อาสามาอธิบายตรงนี้ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ก็คือมาถึงเรื่องคำถามยอดฮิตนะครับว่ามาตรฐานไอเสีย Euro 5 คืออะไรนะครับ ประเทศไทยเลยนะครับก็คือมีการบังคับใช้ตั้งแต่มาตรฐานไอเสียยูโร1มาตั้งแต่ปีพศ 2535 นะครับ ถ้าเกิดว่าใครยังจำได้นะครับ ตอนนั้นจะมีการรณรงค์เกี่ยวกับน้ำมันเบนซินไร้สารตะกั่วนะครับ ก็คือน้ำมันตัวนี้เนี่ยคือข้อบังคับใช้ของมาตรฐานยูโร1นะครับ เรื่อยมาจนไปถึงมาตรฐาน Euro 2 Euro 3 Euro 4นะครับ ซึ่ง Euro 4 เองก็ใช้มาตั้งแต่ปีพศ 2550 กว่าๆนะครับ มาถึงตอนนี้ก็ประมาณ 10 กว่าปีแล้วนะครับ ซึ่งมาถึงตอนปัจจุบันเลยปีนี้นะครับ มกรานะครับ 1 มกรา67นะครับ ก็จะมีการปรับ กระทรวงอุตสาหกรรมมีการปรับนะครับมาตรฐานไอเสียบ้านเราให้มีการบังคับใช้ Euro 5 แล้วครับ ยูโรคืออะไรครับยูโรคือย่อมาจากตัวยุโรปนะครับย่อมาจาก European Emission Standard นะครับซึ่งเป็นการบังคับใช้มาตรฐานไอเสียค่าเดียวกันทั่วโลกนะครับ ซึ่งบ้านเราตอนนี้เนี่ยยังตามหลังยุโรปอยู่ประมาณ 10 กว่าปีนะครับยุโรปมีการบังคับใช้ Euro 5 มา 10 กว่าปีแล้วนะครับแต่บ้านเราตอนนี้เพิ่งบังคับใช้นะครับมาจากเงื่อนไขหลายๆประการนะครับเกี่ยวกับความพร้อมของรถยนต์ เกี่ยวกับอะไรในหลาย ๆ อย่างบ้านเรานะครับมาตรฐานไอเสีย Euro 5 เนี่ย เป็นการควบคุมมลพิษของการเผาไหม้เครื่องยนต์เนี่ยมันคือการควบคุมให้มีการเผาไหม้เนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่กำหนด ตั้งแต่ 1 2 3 4 5 มาเลยนะครับก็จะมีการบังคับค่าของการเผาไหม้เนี่ยให้ก่อมลพิษน้อยลงตามลำดับนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยโลกเราเผชิญกับปัญหาภาวะโลกร้อนนะครับแล้วก็มีปัญหาเกี่ยวกับฝุ่น PM 2.5 ด้วยนะครับซึ่งเกิดจากการทำลายมลพิษของชั้นบรรยากาศโลกนะครับตรงนี้ก็คือทั่วโลกเนี่ยจะให้ความสำคัญมากนะครับ รถยนต์มันปล่อยไอเสียอะไรบ้างนะครับดีเซลเลยครับคือตอนนี้ดีเซลก็คือปัญหาอันดับหนึ่งเลยครับคือตัวการของ การปล่อยมลพิษในชั้นบรรยากาศเลยนะครับหนึ่งก็คือเป็นตัวสารไฮโดรคาร์บอนนะครับไฮโดรคาร์บอนสองนะครับคาร์บอนมอนอกไซด์นะครับสารตัวนี้เนี่ยก็คือเวลามันเข้าไปในร่างกายเรามากเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยหายใจไม่ออกนะครับมันจะไปจับออกซิเจนทำให้เราหายใจไม่ออกเป็นพิษต่อร่างกายนะครับ3ตัวไนโตรเจนออกไซด์นะครับ4ตัวฝุ่นมลพิษ PM 2.5 นะครับ แล้วก็กระทบอีกอย่างเลยคือเรื่องน้ำมันนะครับน้ำมันเองนะครับตัวโรงกลั่นเองก็ต้องทำน้ำมันให้ผ่านมาตรฐาน Euro 5 เหมือนกันนะครับ ซึ่งส่วนประกอบน้ำมันเนี่ยยูโร5คือต้องทำให้กำมะถันในน้ำมันเนี่ยน้อยลงนะครับ ส่วนประกอบกำมะถันก็คือในน้ำมันต้องน้อยลง พอเรื่องเครื่องยนต์มีการปรับเปลี่ยนน้ำมันมีการปรับเปลี่ยน ก็คือทำให้การเผาไหม้ทั้งระบบ ก็คือฝุ่นทั้งระบบเนี่ยจะมีการลดลงอยู่ประมาณ 25-30% เลยนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นมาตรการของความสำคัญของมาตรฐานไอเสียยูโร 5 ที่ทั่วโลกให้ความสำคัญนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูในประเด็นต่อไปนะครับ ว่ามันส่งผลต่อเรื่องราคารถยังไง ส่งผลต่อผู้ใช้ยังไงนะครับ มาถึงอีกประเด็นหนึ่งที่เป็นประเด็นอยู่ตอนนี้นะครับว่า มาตรฐานไอเสียยูโร 5 เนี่ยจะส่งผลกระทบต่อราคารถยนต์ยังไงนะครับ ตัวนี้ผมไม่ขอพูดถึงเบนซินนะครับ เพราะว่าเครื่องยนต์เบนซินเนี่ยเป็นเครื่องยนต์ที่ปล่อยไอเสียน้อยอยู่นะครับ แต่หลักๆตอนนี้เลยก็คือเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยเป็นเครื่องยนต์ที่มีการปล่อยไอเสียมากกว่าเครื่องยนต์เบนซินเยอะมากนะครับ ทีนี้ มาตรฐานไอเสียยูโร 5 จะส่งผลกระทบต่อราคารถยนต์อย่างไรบ้างครับ ก็คือ1เลยนะครับ ราคานะครับอาจจะปรับขึ้นแน่นอนนะครับ ในส่วนของการลดต้นทุนส่วนอื่น ผมก็ไม่ทราบนะครับ แต่เรื่องราคาเรื่องต้นทุน ในการวิจัยพัฒนารถให้ผ่านมาตรฐานไอเสียเนี่ยปรับขึ้นแน่นอนนะครับ ปรับขึ้นจากอะไรบ้างครับ คือหลักๆเลยครับ ตอนนี้ Toyota เองนะครับ ก็คือมีการใช้เครื่องยนต์เป็นบล็อก GD นะครับ บล็อก GD ตัวนี้คือเป็นบล็อกเครื่องยนต์ดีเซล 2.4 2.8 นะครับ ซึ่งการวิจัยพัฒนาตรงนี้เนี่ยในการทำให้ผ่านมาตรฐานไอเสียยูโร 5 เนี่ย ก็จะมีการใส่อุปกรณ์ตัวหนึ่งเข้าไปนะครับ ก็คือตัว DPF นะครับ ก็คือตัว Diesel Particulate Filter นะครับ ซึ่งต้นทุนตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นต้นทุนที่แพงขึ้นของการผลิตรถยนต์ 1 คันนะครับ ครับมาถึงเรื่องที่หลาย ๆ คนกังวลนะครับ จากที่ผมอ่านใน โซเชียลหรือว่าดูในโทรทัศน์นะครับ มีหลาย ๆ คนกังวลนะครับว่าการปรับเปลี่ยนมาตรฐานยูโร 5 เนี่ยจะมีการปรับเปลี่ยนหรือมีส่งผลกระทบต่อผู้ใช้เดิมอย่างไรหรือไม่นะครับ ตรงนี้ผมแจ้งได้เลยนะครับว่าไม่มีผลกระทบอะไรเลยนะครับสำหรับผู้ที่ใช้รถยนต์เครื่องยนต์ยูโร 4 อยู่ไม่ว่าจะเป็นดีเซลหรือเบนซินนะครับ ใช้แล้วก็ใช้อยู่ใช้ต่อได้เลยนะครับ เพราะว่าเราไม่ต้องไปปรับเปลี่ยนอะไรเครื่องยนต์นะครับ กว่ารถทุกคันในประเทศไทยจะปรับเป็นยูโร 5 ได้เนี่ยผมว่าคงใช้เวลาสักพักนะครับ แต่มันจะกระทบอย่างไรบ้างครับคือ 1 คนที่จะซื้อรถใหม่หลังจากนี้ครับ อันนี้พูดถึงดีเซลนะ เพราะว่า 1 รถดีเซลอาจจะมีการปรับราคาขึ้นนะครับ อาจจะเป็นรุ่นละหมื่น 20,000 30,000อันนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่า ต้นทุนของโรงงานเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะครับ คนที่ใช้รถอยู่นะครับไม่ต้องกังวลนะครับ สามารถใช้ต่อได้เลย แต่ว่าถ้าใครกำลังจะซื้อรถใหม่เนี่ยหลังจากนี้นะครับรถดีเซล เบนซินเนี่ยจะปรับเป็นยูโร 5 หมดแล้วนะครับ ครับทีนี้ก็มาถึงในค่ายของ Toyota เองนะครับ ก็เป็นที่ทราบว่าตอนนี้เนี่ยมีการบังคับใช้เป็นมาตรฐานไอเสียยูโร 5 แล้วนะครับ แต่ตัว Toyota เองนะครับ ตอนนี้เรายังใช้เครื่องยนต์ GD บล็อกเดิมนะครับ ซึ่งเครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยมีการผลิตมาตั้งแต่มาตรฐานไอเสียยูโร 4 นะครับ ทีนี้พอเป็นเครื่องยนต์บล็อกเดิมเนี่ยเรามีการทำอะไรกับเครื่องยนต์บ้าง มีการพัฒนาอะไรเกี่ยวกับเครื่องยนต์บ้างให้ผ่านมาตรฐานไอเสียตัวนี้เดี๋ยวมาดูนะครับ เข้ามาเลยครับ ตัวนี้คือเป็นรถ โตโยต้านะครับ Hilux Champ นะครับ ก็คือรถตัวนี้เป็นรถยนต์รุ่นแรกที่ว่ามีการปรับเปลี่ยนเครื่องยนต์ให้ผ่านมาตรฐานไอเสียยูโร5นะครับ สิ่งที่มีการเพิ่มเติมเข้ามาเลยนะครับ ก็คือเป็นตัวกรองตัวนี้ครับ เป็นตัวกรอง DPF เขาเรียกว่าเป็นตัวกรอง Diesel Particulate Filter นะครับ ตัวนี้คือกรอง DPF นะครับ ซึ่งกรองตัวนี้การทำงานของกรองตัวนี้ก็คือ จะมีการฉีดน้ำมันเข้าไปในตัวกรองไอเสียตัวนี้ครับ จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ จะมีการฉีดน้ำมันเพื่อเพิ่มอุณหภูมิไอเสีย เพื่อเผาเขม่าละเอียดเนี่ยให้มันหายไปนะครับ ซึ่งตรงนี้เองนะครับเป็นต้นทุนที่สูงขึ้นของรถยนต์นะครับ ซึ่งตอนนี้เรานำร่องโดย Toyota Hilux Champ ทีนี้เรามาดูใน Revo ตัว Euro 4 นะครับ ตัวนี้นะครับ สังเกตดูครับตัว Euro 4 นะครับEuro 4 ตัวนี้จะไม่มีตัวกรองสังเกตไหมครับ ตัวนี้จะไม่มีตัวเซ็นเซอร์ตัวฉีดน้ำมันเข้าไปในกรองนะครับ ตัวนี้คือเป็นเครื่องยนต์ Euro 4 นะครับ แต่เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับ ก็จะมีการปรับเปลี่ยนอุปกรณ์ในทุกเกรดรุ่นของ Revo Fortuner นะครับ หลังจากนี้เดี๋ยวก็มาดูกันว่าราคาจะปรับขึ้นเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าตรงนี้คือต้นทุนอย่างหนึ่งของโรงงานนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะมีราคารายอัปเดตเดี๋ยวผมจะมาแจ้งอีกครั้งนะครับ สวัสดีครับ